หมูปล่อยทุ่งนะครับ ตาฮักเนาะ ใส่ละบะ ออกมาเลาะเลียนแถวนี้ นะครับ แล่นดิ่งๆเลย อู้ไปแล้ว มันละบ่ย้านหมาเนาะ
บ่หมา แถวนี้บ่กล้ามา มันเคยไล่หมามันเคยไล่หมูซุมนั้นได้ซุมขาว
สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผม ต้นปรวรรตนะครับ วันนี้พามาชมหมูป่านะครับ ตัวนี้เป็น หมูป่าผสม ไอ้พ่อราชนะครับ นี่
มันเชื่อเจ้าคอยเอามาตรงนี้ ไอ้3 เดือนกว่าที่เขาที่เลี้ยงมันได้100 110 115โลเลย
หมูป่าลูกผสมนะครับ จะเป็น ผสมราดไว้ ไอ้หมูชุดนี้เคยลงไปตอนมันตัวน้อยๆนะครับที่แล่นอยู่ตาม ไอ้ป่าดอกกระเจียวนะครับ นี่ ตอนนี้เพิ่นเอากลับ เข้าคอกมาขุนนะครับ ตัวนี้ ขายไปเมื่อวานหนึ่งตัวนะครับถ้าแม่เราว่าขายไป 3,500 บาทนะครับ น้ำหนักอะ เบิ่งจากสายตาก็จะประมาณ40กิโลเนาะครับ40ถึง50กิโลเนาะครับ นี่ ประมาณนี้เนาะครับ แม่เขาเป็นหมูป่านะครับ แต่ว่าพ่อเขาจะเป็นราดไว้ ทรงก็ประมาณนี้เนาะครับ หูน้อยๆ ตัวล่ำๆ หน้าได้พ่อนะครับ สีได้พ่อ ด่างๆ คือแม่ แม่มีสีปานดำไปทางแม่นะครับ ทรงก็ประมาณนั้น ท้ายก็จะเหี่ยวๆ หน่อยๆ มีไก่เข้ามานำ หูก็น้อยๆ ครับ บ่ถึงกับใหญ่แฮง แม่เขาอยู่พู้นครับ อยู่เทิง ส่วนตัวนี้จะเป็นไอ้ลูกผสมคือกันเนาะครับ น่าจะเป็นดูร็อกนะครับตัวนี้ แม่จะเป็นเหมยนะครับ พ่อจะเป็นดูร็อก ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับพี่น้อง มีหลายสายพันธุ์ครับ ตัวนี้ฝั่งโนนก่อนะครับ ตัวนี้แม่เป็นเหมยบ่แม่
ไหน
ตัวนี้ครับ
หมูป่า
โอ้ หมูป่า โอ้ หมูป่าเด้อครับพี่น้อง
หมูป่า ไอ้น้ำเชือกของเจ้า ไอ้หมูแดง
หมูป่าผสมดูร็อก
แม่น
โอ้ ผมว่าเป็นเหมยซาน ตัวนี้ทางให้หมูขุนนะครับ หมูขุนนะครับ ฝั่งนี้
หมองเดียวก็จะมาแต่หม่องอื่น นี่ก็หม่องเดียว หมู่บ่ร้อง